สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านนะฮะ เข้าสู่ช่อง apichayalerdp ครับ ผมอาจารย์ต๋องKarma Tarot นะครับ ก็มาทำนายดวงครับประจำเดือนนะฮะ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผม ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะฮะ ในเดือนนี้นะครับ ผมจะพูดในส่วนของการงาน การเงิน สุขภาพ แนะนำในส่วนของเรื่องการทำบุญ แล้วก็เลขนำโชคให้กับตัวคุณด้วยนะครับ การทำนายนี้ไม่ใช่การทำนายที่ระบุไปในดวงชะตาของใครคนใดคนหนึ่งนะฮะ เพราะฉะนั้นจะมีบางท่านที่รู้สึกว่าตรงบ้างไม่ตรงบ้างต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมด้วยนะครับ การทำนายนี้ฟังได้ทั้งลัคนาและราศีนะฮะ ให้คุณลองฟังดูแล้วกันว่าอันไหนมันใกล้เคียงกับตัวคุณมากที่สุด หรือจะฟังได้ทั้งสองอันเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมสำหรับท่านใดที่เพิ่งผ่านเข้ามาแล้วก็ยังไม่เคยกด subscribe นะครับ ก็ฝากกด subscribe ช่องผมไว้ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นค่าครูให้กับผมด้วยนะฮะ แล้วก็ให้เพื่อนๆคุณได้ลองฟังดูนะครับ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับตัวคุณบ้างนะครับผม ลองมาฟังในส่วนของเรื่องการทำนายดวงประจำเดือนกันเลยดีกว่าครับสวัสดีครับ สวัสดี ชาวลัคนาราศีเมถุนนะฮะ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบสี่ มิถุนายน จนถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนะฮะ ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้าง เมถุนครับ เป็นยังไงบ้างเอ่ย <coughs> มา หมายแรกนะครับ เมถุน Strength Queen of Swords ครับ The Star Seven of Swords Queen of Pentacles The Hermit ครับ ไพ่ใหญ่โผล่เยอะมากเลยอะ The World และสุดท้าย Nine of Wands อืม ไปในทิศทางที่ค่อนข้างโอเคนะ นะฮะ <coughs> อาจจะมีอะไรตะกุกตะกักอยู่บ้าง แต่ว่าคุณก็ ผมมองว่าคุณก็จะผ่านพ้นไปได้โอเคนะครับ ไม่ได้รุนแรงอะไรมากมายนักนะฮะ แต่ทำอะไรช่วงนี้ก็พยายามอย่าหุนหันพลันแล่นนะครับ แล้วก็ อย่าดื้อมากนะฮะ ฟังใครเตือนอะไรหรือว่า ใครแนะนำอะไรโดยเฉพาะคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่า หรือว่าคนที่เขามีประสบการณ์เนี่ยนะฮะ เขาจะช่วยเหลือคุณได้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ แล้วก็พยายามฟังไว้นิดนึง ไพ่ Major Arcana ออกมานะฮะ มี The Strength นะครับ มี The Star นะฮะ มี The Hermit ครับ มี The World ซึ่งไพ่ทุกอัน มันเป็นไพ่ในทิศทางที่ค่อนข้างดี ค่อนข้างมากเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นในเดือนนี้นะฮะ จะต้องมีเรื่องการเปลี่ยนแปลง ของคุณนะครับ ครั้งใหญ่พอสมควรนะครับ ก็ขอให้ไปในทิศทางที่มันดีนะครับ ตามที่ไพ่ออกมาแล้วกันนะฮะ เรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะครับสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนนะฮะ เอ่อ เมถุนครับ ช่วงนี้การงานของคุณนะฮะ ค่อนข้างที่จะ อยู่ในโหมดที่ค่อนข้างเคร่งเครียดพอสมควรนะครับ รายละเอียดปลีกย่อยเนี่ย ช่วงนี้ต้องพยายามแก้ไขปัญหา มีปัญหาเข้ามาให้สะสางค่อนข้างมากพอสมควรนะครับ ถ้าใครที่ทำงานเป็นในส่วนของคนที่เอ่อหัวหน้าเขาหรือว่าคนที่ ต้องมีการประสานงานอย่างใดก็ตามเนี่ย ช่วงนี้จะต้องเอ่อมีเรื่องให้เข้ามาแก้นะฮะ มีคนที่เอ่ออยากจะเข้ามาปรึกษา มีคนที่ เหมือนมองคุณว่าคุณสามารถเป็น mentor ให้เขาได้นะฮะ แล้วก็คุณก็ตัวเองด้วยแหละที่ เอ่อสามารถที่จะช่วยเหลือคนรอบข้างเหล่านั้นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เอ่อความเห็นของคุณหรือว่าในการที่ คนอื่นเข้ามาขอความคิดเห็นคุณช่วงนี้เนี่ย เขาอาจจะค่อนข้างที่เหมือนมีปัญหาหรือว่ารายละเอียดปลีกย่อยค่อนข้างมากนะฮะ พยายามนิดนึง พยายามที่จะ ใจเย็นนะครับ พยายามที่อย่าใจร้อน มีปัญหาอะไรช่วยเหลือได้นะครับ ก็เต็มที่กับตรงนี้นิดนึงนะครับ ช่วงนี้เจ้านายคุณจะหวงแหนคุณเป็นพิเศษนะฮะ จะทำอะไรก็ตามในช่วงนี้เจ้านายจะค่อนข้างจับตามองคุณอยู่นะ เท่าที่ผมดูนะ คือเหมือนเขาอาจจะเป็นห่วงหรือว่ามีการกังวลใจอะไรกับคุณเล็กๆน้อยๆนะครับ เอ่อ สำหรับใครที่ มี plan หรือว่าไปสัมภาษณ์งาน นะฮะ ไปสัมภาษณ์งานที่เกี่ยวข้องกับชาวที่เหมือนบริษัทใหม่ที่เป็นบริษัทที่เกี่ยวข้องกับต่างชาตินะครับ มีเกณฑ์ที่จะได้ ค่อนข้างสูงนะฮะ แล้วก็เอ่อมีโอกาสนะครับที่จะได้งานหรือว่าประสบความสำเร็จอย่างที่ใจคุณตั้งหวังไว้ค่อนข้างมากเลย เพราะว่าผลงานคุณที่ผ่านมาเนี่ยก็อยู่ในทิศทางที่มันค่อนข้างดีทีเดียวนะครับผมสำหรับใครที่บอกว่าไม่ได้ไปสัมภาษณ์งานมา หรือว่ายังทำงานอยู่ที่เดิมนะครับ แล้วก็ยังทำงานแบบเหมือนเป็นพวกกลุ่มคนที่ทำงานเป็นโฮมออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ผมมองว่าช่วงนี้งานของคุณจะโดดเด่นค่อนข้างมากนะครับ แต่ว่าก็จะต้องลงลงแรงพอสมควร ไม่ใช่ว่านั่งอยู่เฉยๆ แล้วลูกค้าหรือว่า งานอะไรเนี่ยมันจะผ่านพ้นไปได้อย่างดี อาจจะต้องเหนื่อยอยู่บ้างนะครับ ต้องแก้ไขงานอะไรหลายๆอย่างอยู่พอสมควรนะครับ แต่จะผ่านพ้นมันไปอย่างโอเคละนะฮะ เอาใจช่วยแล้วก็สู้ๆกับตัวเองด้วยนะครับ เอ่อสำหรับท่านใดนะครับที่ มองหาลู่ทางหาโอกาสนะครับ ถ้าช่วงนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าชาวลัคนาราศีเมถุนเนี่ยคุณควรจะเรียนในส่วนของเรื่องที่เกี่ยวข้องกับภาษา ภาษาที่สอง นะครับ The World แล้วก็ Eight of Wands ขึ้นมาเนี่ยผมบอกได้เลยว่าถ้าคุณมีภาษาที่สองที่มันแข็งแกร่งนะครับ คุณมี ความสามารถในพวกกลุ่มนี้เนี่ยคุณจะได้เปรียบ กว่าคนอื่นนะฮะ มีโอกาสก็ควรจะหาโอกาสเรียนอาจจะเป็นพวกเกี่ยวกับคอร์สออนไลน์นะครับคอร์สออนไลน์หรือว่ามีโอกาสไปเรียนคอร์สเลยไปนั่งเรียน แต่ว่าช่วงนี้เนี่ย เอ่อด้วยเรื่องโควิดเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าพวกกวดวิชาเขายังมีที่ยังเปิดอยู่หรือเปล่า ก็อาจจะขวนขวายหาความรู้ทางโซเชียลที่คุณมีโอกาสอยู่แล้วกัน เพราะว่าสมัยนี้ยังไงก็ตามนะฮะ ก็มือถืออยู่ในมืออยู่แล้ว เน็ตมีอยู่แล้ว นั่งเปิดอาจจะเป็นพวกคอร์สสั้นๆอะไรเงี้ย นั่งฟังไปเพลินๆก็ได้ อย่างน้อยให้มันมีแบบเออเข้าหูนิดนึงนะครับ มันจะได้แบบ พัฒนาความรู้ของคุณได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ช่วงนี้จะตัดสินใจจะทำอะไร ผมรู้เลยว่าคุณค่อนข้างที่จะเหมือนมีความตั้งมั่นนะฮะ อยากจะ ทำอะไรหลายๆอย่างให้มันประสบความสำเร็จ หรือว่าอยากจะให้มันเป็นไปอย่างใจที่ตัวคุณเองหวังนะครับ แต่ตัวคุณเองเนี่ยก็ต้องพยายามขวนขวายหาความรู้นะครับ หรือหาคนที่เขาเป็น mentor เป็น guideline ให้กับตัวคุณด้วย เช่นเดียวกันนะครับ คุณจะได้ยิ่งประสบความสำเร็จในทุกๆด้านที่คุณเหมือนคาดหวังไว้นะฮะ เอ่อ ใครที่ทำงานกับเจ้านายที่เป็นผู้หญิง ช่วงนี้อาจจะต้องทนรับอารมณ์ หรือว่างานอาจจะหนักนิดนึง หรือว่าเจ้านายของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะ เอ่อ ละเอียดรอบคอบ หรือว่าจู้จี้จุกจิก บ่นคุณนู่นนี่นั่นนิดนึง อาจจะมีโมเมนต์ความรู้สึกเบื่อหน่ายในการทำงานอยู่บ้างนะครับ แต่ว่าก็พยายามนึกไว้ว่าเรายังมีงานทำยังดีกว่าคนที่เขาตกงานนะ ก็สู้ๆ แล้วก็มีปัญหาอะไรแก้ไขปัญหานั้นไป ค่อยๆใจเย็นๆนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมีทางแก้ไข มีคนคอยช่วยเหลือคน คุณโดยเฉพาะคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่า หรือว่า อาวุโสในส่วนของหน้าที่การทำงานอย่างนั้นมากกว่านะครับ ไม่ต้องเป็นกังวลใจไปนะ เอาใจช่วยนะครับ เอ่อ ในส่วนของเรื่องการเงินนะฮะ การเงินสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนเนี่ย ช่วงนี้เนี่ยผมมองว่าคุณก็ เอ่อ ได้จัดสรรปันส่วนนะครับ เก็บหอมรอมริบเงินอยู่พอสมควรละนะฮะ ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ เอ่อ ได้ ได้มีกินมีใช้นะครับ บางทีเนี่ยอาจจะ เอ่อ หมดนะฮะ ไปในส่วนของเรื่องการกินนะครับ แล้วก็ การเที่ยวนะครับ การเปย์ตัวเองอยู่พอสมควร เนื่องจากคุณอยากจะให้ตัวเองเนี่ยอาจจะมีลุคที่มันดีขึ้นนะครับ หรือว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่มันดีขึ้น ถ้าคุณไม่ได้รู้สึกว่า เงินนี้มันหนักหนาสากันกับคุณนะครับ ถ้าเปย์ตัวเองไหวก็ตามนั้นนะครับ ไม่ว่ากัน แต่ว่าถ้าใครที่ยังรู้สึกว่าเอ่อใช้จ่ายเงินแล้วยังติดติดขัดขัดอยู่เนี่ย ก็ยังไม่แนะนำนะ ว่าอยากจะ ใช้จ่ายอะไรมากมายในช่วงนี้นะครับ อืม เอ่อ ช่วงนี้เนี่ยถ้าคุณแม่สำหรับท่านใดอยู่นะครับ ก็พยายามดูแลคุณแม่นิดนึง อาจจะส่งเงินให้คุณแม่คุณดูแลนะฮะ เพราะว่า เอ่อ อาจจะมีการจำกัดจำเขี่ยในส่วนของเรื่องการเงินอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ ครอบครัวก็ต้องดูแลมาก่อนเนาะ ก่อนที่จะ เอ่อ ไปเปย์คนอื่น หรือว่าจะไปใช้จ่ายอะไรที่มันสุรุ่ยสุร่ายมากจนเกินไป ก็ต้องถามดูแลคนในครอบครัวด้วยนะครับ เอ่อ สำหรับใครที่ช่วงนี้มีคนมาขอหยิบยืมเงินคุณ ผมไม่แนะนำนะ ไม่แนะนำเลยว่า จะ ให้ ยืมเลยนะครับ มีเกณฑ์ที่จะ ไม่ได้เงินคืน ค่อนข้างสูงมากๆนะฮะ แล้วก็ เขาอาจจะอ้างเหตุผลด้วยเหตุใดก็ตาม ถ้าไม่ใช่คนในครอบครัวหรือคนที่เราสนิทใจหรือว่า เรามีเงินที่มันมากพอที่จะแบบเหมือนรู้แล้วแหละว่า ให้ไปคนนี้ยังไงก็ไม่ได้คืนเนี่ย ก็ ต้องพิจารณาตามตามตัวคุณเองด้วยนะครับ อันนี้ก็ต้องเผื่อเผื่อไว้นิดนึงนะว่ามันอาจจะไม่ได้คืนค่อนข้างสูง นะฮะ แต่ว่าถ้าเป็นคนในครอบครัวเนี่ยให้ไปเถอะนะครับ ยังไงมันก็ ถ้าไม่เป็นพี่น้องกันเป็นเป็นคนในครอบครัวเดียวกัน มันไม่หนักหนาสากันก็ให้ไปนะครับ ต่อมา ในส่วนของเรื่องสุขภาพนะครับ สุขภาพเนี่ยช่วงนี้เนี่ยอาจจะมีปัญหาในส่วนของพวกการปวดกรามนะครับ ปวดบริเวณเอ่อ ช่วงเหมือนเหมือนหัวเราะมากนะฮะ แล้วมันกรามล็อกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าปวดบริเวณช่วงช่วงช่วงกรามช่วงฟัน อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะ แนะนำนะฮะว่าช่วงนี้เนี่ย เอ่อสำหรับ ท่านใดที่ เป็นภูมิแพ้อยู่แล้วนะครับ โดยเฉพาะแพ้อากาศ นะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงนะฮะ โอกาสที่จะกลับมาเป็นหนัก ค่อนข้างสูงนะฮะ ต้อง ดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองไว้ด้วยนะฮะ ภูมิแพ้โดยเฉพาะภูมิแพ้ ผิวหนังอากาศอะไรเงี้ยจะกลับมาเล่นงานคุณ เพราะฉะนั้นกินยา ดักภูมิแพ้ของคุณไว้ ก็ดีนะ อันนี้แนะนำไว้นะครับ แล้วก็มีอาการปวดบ่าปวดไหล่ด้วยล่ะนะฮะ จะมีแบบเหมือนพวกปวดต้นคอ แล้วก็เหมือนพวกนอนตกหมอนอย่างเงี้ยนะฮะ เกิดอาการคอเคล็ดอย่างเงี้ยครับผม เอ่อ สายตาอาจจะมีปัญหา คือเหมือนใช้สายตาหนักจนเกินไปนะฮะ จนทำให้เหมือนพวกอาการที่เป็นพวกสายตาล้าอย่างเงี้ยนะฮะ ก็คืออาจจะลองหาวิตามินทานหรือว่า คือเหมือนนั่งทำงานนานๆเกินมากจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็อาจจะ เอ่อ ปลีกเวลานะฮะ <coughs> ออกมาดูอย่างอื่นบ้างนะครับ ไม่ให้หน้าจอมันเพ่ง มากจนเกินไปนะครับ อันนี้แนะนำไว้นะฮะ เอ่อ <coughs> ในส่วนของเลขนะครับ เลขนำโชค ของชาวลัคนา ราศี เอ่อ เมถุนนะฮะ จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะครับ ลัคนาราศีเมถุน ผมขอเลขนำโชคนะฮะ <coughs> ดูซิจะออกมาเป็นเลขอะไรบ้าง อ่ะ มา เอ่อ เลขนำโชคของคุณนะครับ เมถุน ผมมองดูนะ มี สองศูนย์ ศูนย์สอง นะฮะ เอ่อ มีเลข หนึ่งเจ็ด นะครับ หนึ่งเจ็ด เนี่ยมาชัดเจนเลยนะฮะ หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง ลองไปเสี่ยงโชคดู แล้วก็เผื่อจะไปเกี่ยวเลขดูนะ มีเลขหก โผล่ขึ้นมานะฮะ ชัดเจน เลขหกจะนำโชคให้กับตัวคุณได้ค่อนข้างดี แล้วก็เลขหนึ่งเนี่ยโผล่มานะฮะ ลองดูแล้วกันนะครับ เอ่อ ไม่ต้องเล่นเยอะ ไม่ต้องแบบเอากะหวังรวยอะไรขนาดนั้นนะ ก็คือลองแบบ พอกรุบกริบพอสนุกพอนะครับ โอเค ในส่วนของเรื่อง <coughs> การทำบุญนะฮะ การทำบุญสำหรับชาวลัคนา ราศีเมถุนนะฮะ ในช่วงนี้เนี่ย ถ้ามีโอกาสนะ ทำบุญ เอ่อ ไหว้ ถ้าใครที่มีบ้านอยู่ หรือว่า เอ่อ อยู่อพาร์ตเมนต์นะครับ หรือว่าอยู่คอนโดยังไงก็ตามเนี่ย หาโอกาสนะ ไหว้ศาล นะครับ ศาลพระพรหม หรือว่า เอ่อ ศาลปู่ย่าตายายนะครับ ศาลตายายอ่ะนะ ลองหาโอกาสซื้อ เอ่อ แล้วแต่ละสถานที่เนี่ย เขามีของไหว้ไม่เหมือนกันนะครับ ก็ลองไถ่ถามคนที่นั่นดูว่าที่นี่เขาไหว้ยังไงดูนะฮะ ถ้ามีโอกาสก็จะดีมากๆนะครับ แล้วก็ เอ่อ <coughs> สำหรับท่านใดที่เวลาไปใส่บาตรเสร็จแล้วเนี่ย ผมแนะนำเลยนะว่า ให้พยายามกรวดน้ำทันทีนะครับ เอ่อ ที่วัดเลยนะครับ หรือว่าสถานที่ที่คุณไปทำบุญเลยเนี่ย จะดีมากๆนะครับ หรือว่าถ้าแบบไม่มีโอกาสจริงๆเนี่ย กรวดแห้งเลยก็ได้นะฮะ เพื่อการลืมนะครับ เพื่อแบบ เออ ช่วงนั้นน่ะบุญกำลังอิ่มเลยนะครับ เราแบ่งได้เต็มที่นะฮะ แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ใครที่ยังอยู่นะครับ หาโอกาส หรือว่า เอ่อ ถ้าคุณช่วงนี้มีกำลังทรัพย์นะฮะ ก็ เอ่อ เงินนะครับ ส่งให้คุณพ่อคุณแม่คุณบ้าง นิดนึงก็ยังดี อย่าง อย่างน้อยเหมือนเป็นการแก้เคล็ด นะครับ ก็จะดีมากๆเลยนะ สำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนนะฮะ โอเค เรียบร้อยนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนนะฮะ ถ้า เอ่อตรงยังไงก็ฝากกดไลค์ครับ กดแชร์ กด subscribe ช่องไว้ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ลองคอมเมนต์กันมาข้างล่างบ้างนะครับ ว่าตรงไม่ตรงยังไงนะครับ ผมอยากฟังครับผม แล้วก็ช่วงนี้ดูแลสุขภาพนะฮะ รักษาตัวเองด้วยนะฮะ ไหนจะเป็นช่วงโควิดแล้วนะฮะ ก็อยากจะให้แบบเออใส่แมสหรือว่าเอ่อ พกแอลกอฮอล์นะครับ เพื่อป้องกันตัวเองไว้ด้วย ล้างมือบ่อยๆนะฮะ เรียบร้อยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ